นาติดโรงงานมีน้ำเสีย ไหลลงทุ่งนาจะแก้ปัญหาอย่างไรต้องตามไปดูครับพี่น้อง
ไปแล้วได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
อันนี้ได้ประมาณอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งได้ไหม
กี่วัน
หนึ่งครับ
อ่า
เออ
โอ้โห
ได้อาทิตย์หนึ่ง
พี่น้องดูครับขุยไส้เดือนขึ้นเต็มนาเลย
สวยมากเลยดู
โอ้โหขุยไส้เดือน
ข้าวไม่ละเม็ดเลยอ่ะ
เขียวสวย
เนี่ย โอ้โหอย่างงามเลยครับพี่น้องครับ โอ้ขึ้นเสมอกันหมดเลยอ่ะ
สวยมาก
โอ้โห
วุ้นวุ้นไอ้นี่วุ้นมะพร้าว
เมื่อก่อนเหม็นมากเลย
ครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมากับพี่กำไรแล้วก็น้าชอบนะครับ อันนี้คือแปลงนานะครับที่เขาใช้เทนเดอร์หมัก หมักนะครับหลังจากที่หมักแล้วเขาก็หว่านข้าวนะครับหว่านข้าวพอหว่านข้าวไปแล้ว
เพราะว่าน้ำโรงงาน
ผมว่า
พอดีครับ
มันลงเหม็นอึบเลยพี่หมอ
โอ้มันอยู่ใกล้โรงงานเหรอ
ใกล้โรงงานโรงงานทำวุ้นมะพร้าวโรงงานอ่ะ
เนี่ยโรงงานเนี่ยโรงงานวุ้นเนี่ยมันเหม็นมากเลย
โอ
น้ำมันไหลถึงกันหม้ด
น้ำเสียหมด
เขาปล่อยน้ำมา
น้ำเสีย
ใช่
ทำให้แถวนี้นาไม่ได้ผล
ครับได้ผลผลิตไม่ไม่เท่าที่ควร
เออได้ผลผลิต เลย
ครับ
ก็เลยใช้เทนเดอร์ของเราหมัก
ครับแล้วดูครับรอยคราบน้ำเขียวเลยเนี่ย
โอ้ อ่า
สวยจังเลย
แสดงว่าเทรลเลอร์เราทำงานดีแล้ว
โอ้นี่คือหว่านข้าวไปได้อาทิตย์หนึ่งเห็นไหมนะ
โอ้โหน่าปลื้ม
อย่างงามเลยครับพี่น้องครับ
น่าปลื้ม
เห็นไหมครับเนี่ยโอ้โห นั่นครับ นี่แหละครับพี่น้องครับชาวนาชาวไร่เกษตรกรทุกท่านให้รีบมาใช้สามเกลอนะครับเทนเดอร์กิ่งทองใบหยกเอานะชอบเล่าให้ฟังหน่อยเทนเดอร์คืออะไรครับเทนเดอร์นี่คือ
เทนเดอร์คือ เป็นน้ำหมักนะครับเป็นจุลินทรีย์เข้มข้นนะครับ
อ่า
เราทำงานกับน้ำ
ทำงานน้ำ
จุลินทรีย์ตัวนี้
ครับ
นะครับถ้าไปฉีดแห้งๆเนี่ยเราจะไม่ได้ผลนะครับต้องมีน้ำเท่านั้น
อ่า อ่า ใช่
แต่ว่าน้ำเนี่ยจะต้องพอเพียง
อืม
หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยเรากระจายฟางแล้วก็เอาน้ำขึ้น
อืม อืม ครับ
ขึ้นนาให้ท่วมขลุกขลิกให้พอประมาณ
อืม
แล้วเราก็นำรถมาย่ำ
อืม
ย่ำฟางเพื่อให้จมน้ำเพื่อให้เขาว่าได้รับน้ำซึมซับน้ำนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยอื่นอยู่กับตัวฟางแล้วเราก็นำเทนเดอร์เนี่ยผสมน้ำแล้วก็เอาไปฉีดให้ทั่วนะครับ
อืมอืม อืม อืม ครับ
แล้วก็ได้สักสามสี่วันแล้วก็มาทำอ่า ทำการนะครับย่ำนะครับย่ำตอซังย่ำฟางข้าวเนี่ยเพื่อพลิกหน้าดิน
อืม
เพื่อให้เม็ดวัชพืชนะครับอย่างเม็ดข้าวดีดเนี้ยอยู่ข้างล่างเนี่ยได้พลิกขึ้นมาแล้วก็หมักต่ออีกสามสี่วัน
อืม อืม
ให้ได้อาทิตย์หนึ่งหรือว่าให้ถึงสิบวัน
อืม
นะครับก็จะได้ผลดี
อืม
นะครับเพราะว่าเทนเดอร์เราจะอยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง
โอ้โห อ๋อครับครับครับ
เราต้องแบ่งช่วงยังว่าเวลาให้ถูกต้อง
ได้ อ่า
ถ้าสามวันวันที่สี่เรามาย่ำเพื่อพลิกหน้าดินเนี้ย
โอ้โห อ่า
ฟางมันก็ย่อยไปแล้วครับ
อ่าอ่า
เม็ดข้าวดีดที่อยู่ข้างบนก็ย่อยแล้ว
อืม
แล้วไปพลิกหน้าดินให้ขึ้นมา
นั่นน่ะอ
ครับนี่แหละครับคือหลักการของเทนเดอร์ครับ
ื มย่อยอีกรอบหนึ่ง กลายเป็นว่าพวกวัชพืชทั้งหลายกลายเป็นปุ๋ยเลย
ครับกลายเป็นปุ๋ยเป็นจุลินทรีย์ดีๆนี่แหละครับ
<laughs> ตามธรรมชาติเออเหมือนปุ๋ยหมัก
เราไม่ต้องเผาฟางเผาตอซางเพราะตอนนี้กฎหมาย
<laughs> ใช่เขาห้ามแล้วยิ่งติดถนนเนี่ยเขาโดนจับง่าย
เขา เขาห้ามเลยครับ นี่แหละครับคือผลดีของอ่าเทนเดอร์นะครับฟังให้ดีๆเทนเดอร์
นั่นแหละ เทนเดอร์
คือจุลินทรีย์เข้มข้นไม่มีสารเคมีครับ
อ่า ครับ
ตรวจสอบได้ครับอันนี้นะครับนี่นะครับคือ
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนี่ข้าวขึ้น
สุดยอดครับ
ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์
เขียวปึ๊ดเลย
ครับ
เพราะว่าน้ำหมักจุลินทรีย์ของเทนเดอร์นี่เอง
ครับ ครับ
โอ้โหพี่น้อง
เขาก็ไปย่อยสลายตอฟางอ่าตอซังฟางข้าว
อ่า อ่า
วัชพืชต่าง
ข้าวก็ได้กินปุ๋ยแล้วทีนี้
ๆมันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นในตัวครับ
เป็นปุ๋ยธรรมชาติครับพี่น้องครับ
ครับนี่แหละครับผลดีของ
เขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
เทนเดอร์ ครับ
อ่าหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ จุลินทรีย์มาหมักนะครับทำให้กลายเป็นปุ๋ยทำให้ต้นข้าวงอกงามและที่สำคัญคือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมดูครับไส้เดือน นะครับวัดอ่าเขาเรียกว่าสัตว์อ่าอยู่ในน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกบเขียดอึ่งอ่างปลาทุกอย่างเห็นไหมครับ
ครับ ธรรมชาติจะกลับคืนมาครับ
เออนี่ขนาดไส้เดือนยังไม่ตายแสดงว่ามันดินมันดีแล้วนะครับธรรมชาติสังเกตได้เลย
ครับ
ถ้านาเคมีไส้เดือนอยู่ไม่ได้ตายเกลี้ยงเลยครับ อ่าทีนี้พอเราเปลี่ยนมาเป็นอินทรีย์เห็นไหมครับไส้เดือนขึ้นมาเต็มเลย โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ของแท้ครับ